พี่เล็กเลี้ยงไก่ซิลกี้ไว้มาดูไก่ซิลกี้พี่เล็กนะ น่ารักไหมคะทุกท่านจ๋า ตอนแรกพี่เล็กซื้อมาคู่เดียวนะ ซื้อมาคู่เดียว 800 บาท จากจตุจักรเนาะ เลี้ยงแป๊บเดียว ดูดิมันดกมากเลยนะ มันออกทีละ 10 กว่าตัว แต่โดนแมวจัดไปแล้วหนึ่งตัว อันนี้รุ่นสองแล้วเนี่ย น่ารักไหม เลี้ยงแป๊บเดียวได้กี่ตัวแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม แปดตัว ชุดนี้มีแปด เอ้ย ชุดเล็กมีสี่ มีสี่เนาะ แต่ว่าแมวเอาไปหนึ่งตัว <laughs> น่าสงสารนะ แมวมันเอาไปหนึ่งตัว แต่มันเลี้ยงง่ายมากนะ พี่เล็กเลี้ยงแบบธรรมชาตินะ ไม่ได้มีอนุบงอนุบาลอะไรหรอก พอมันฟักเสร็จ ก็ลงมาหากินกันแบบเนี้ย ตัวชุดสามตัวนี่น่าจะ 2 เดือนแล้วมั้งเนี่ย น่าจะ 2 เดือนแล้ว เลี้ยงแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ ไปไหนละ ไปไหนละ ไปไหนกันหมดแล้ว มันเห็นมาถ่าย มันหนีหมด